เดอะสตาร์ทั้งหกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีต้องสวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการนิดนึงสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเล่นเกมกันเลยเพราะว่าอบอุ่นมากเอาแค่
ฮะ
6 คนพอ
จริงเหรอครับผม เราลองขอเสียงเขาสักนิดหนึ่งไหมครับขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ
นั่นไง นั่นไงเอาแค่ 6 คนแล้วแฟนคลับก็เล่นเกมได้เลยปะ
โอเค งั้นเราไม่ต้องเอาอีกพวกหนึ่งมาแล้วอย่าเรียกเขาว่าคนดีกว่าเรียกเขาว่าเอา
ไม่ใช่
ก้อนพวกนั้นนะก้อนพวกนั้น
ไม่พอฉันบอกว่าเอาแค่ 6 คนแกก็บอกว่าไม่ได้สิทำไมต้องเอออตามกันไปและไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้ออกกันพอดี
เอาไม่ได้ พบกับเขาเลยดีกว่านะครับผมแก๊งป่วนสุดฮา
เขากล้าที่จะออกมาเขากล้าออกมาเลยมาใหม่เนี่ย
ครับผม
ถามว่ากล้าหรือไม่กล้า ยืนไว้นานๆเราจะออกหรือจะกลับกันดีวะ
เดอะสตาร์มี 6 แต่แก๊งนี้มี 7 มันเกินนะคะ
เจ็ด มาหา
อ๋อ
อะไรเหรอ
จะบอกว่าผมเป็นเด็กกำพร้ามาหาพ่อใช่ไหมครับ จริงๆจำเป็นต้องมาครับเพราะวันนี้แฟนคลับผมมาด้วย
ไหน
ป้ายไฟ KS แคสส่วนซื่น
พี่เมียวเอาผัวมาด้วยเหรอคะ
ค่ะ เปิดตัวค่ะ
ผู้ชายคนนี้นี่ถ้าอยู่กับผู้หญิงคนไหนนี่ผู้หญิงไปไหนไม่ได้บอกแค่นี้
ทำไมอ่ะ
รักเหรอ
นอนทับขาเป็นอัมพาต
ประจำที
เชิญค่รับ
ประจำที่ประจำที่ก่อนเลย นั่นไง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมีอะไรผิดปกติแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ได้อะไรของมึงเนี่ย
ญาติผู้ใหญ่ผม
กั้งกับกันกั้งกับกันอยู่ด้วยกัน
กั้งกับกันนั่งด้วยกันเหรอ
เราตั้งใจเลือกให้เนื่องจากว่าขาวดำมันจะ balance ไฟได้ดี
ไม่ใช่ ราศีเดียวกัน
อ๋อ
เอาละ
เปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะดังฟ้าผ่า
เธอคือซูเปอร์สตาร์ส่องแสงบนท้องนภา She's a superstar โดดเด่นในดวงดาราเธอคือซูเปอร์สตาร์ส่องแสงบนท้องนภา She's a
คุณบ๊อบบี้ตอบเสร็จแล้ว โอ้โห เขียนภาษาไทยสวยด้วยโชว์ทุกคนสิ โชว์ทุกคนตอบว่าราศี มังกร มังกร
พี่ฮั่น
เป็นพี่ฮั่นเป็นพี่ฮั่นเป็นพี่ฮั่น ทำไม
ทำไมต้องเป็นพี่ฮั่นครับ
ทุกคนอาจจะแบบดังแล้วอ่ะอันนี้กำลังขึ้น
ทำไมไม่ตอบพี่
ขึ้นนี่อาจจะแบบขึ้นพีคแล้วอ่ะ
อ๋อพีคแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเป็นฮั่นเนาะพี่แจ็คตอบว่าราศีตุลค่ะพี่กั้งค่ะ
พี่กั้งกับพี่กันนะ
พี่กั้งครับผม เพราะว่าช่วงนี้นะฮะ คือผมเนี่ย ติดตามงานเพลงของเขาพวกเพื่อนๆอย่างนี้มาตลอดเลยครับ เพราะว่าเพื่อน
ใครเพื่อนลูก
ใครเพื่อนใครเพื่อน
เพื่อนๆครับ กั้งเพิ่งแบบว่ารุ่นมาหมาดๆนี่ด้วยแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวกำลังทำเพลงก็เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วมันโด่งดังไปทั่วเลยครับแล้วก็แบบว่า ถึงแม้ว่าจะคนละรุ่นกันแต่ว่าด้วยราศีคือมันดึงกันขึ้นนะมันดึงกันขึ้นนะ
พี่อาตอบว่าราศี ตุลราศีตุล
กันกับกั้ง
กั้งกับกัน
น้องกั้งเพิ่งจบมาจากบ้านเดอะสตาร์ใหม่ๆ
ครับ
ครับผมแล้วก็ กันนี่โอ้เขาฮอตมานานอยู่แล้ว
ใช่
ร้องเพลงเพราะมากอยู่แล้ว
ถูกร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ แล้วถามวันนี้เขามากัน2คนนะมาเป็นแพ็คคู่
นั่นน่ะสิมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยหนูมา5-6 คนพี่ฮั่นพี่บ๊อบบี้ตอบพี่ฮั่นด้วยนะพี่ฮั่นตอบว่าราศี
กันกั้ง
จริงๆแล้วนะฮะก็ความคิดเห็นเดียวกันคล้ายๆกับพี่อาร์เลยว่ากั้งก็ เพิ่งได้แชมป์มาส่วนพี่กันเองเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์มาอยู่แล้วแล้วก็บวกกับวันนี้เขานั่งคู่กันเนี่ยผมรู้สึกว่าแสงสว่างตรงนั้นมักจะเยอะกว่าคนอื่น ตอนแรกคิดว่าราศีจับที่ไหนได้อ๋อไฟลงเยอะไปหน่อย
พี่บี้ตอบว่าราศี
เมษค่ะ เฮ้ยฉีกไม่เหมือนคนอื่น
ทำไม
คือผมไม่ชอบทำตามคนอื่นนะครับเป็นคนคิดต่างไม่ใช่เกิดมาหน้าตาก็หล่อแตกต่างจากคนอื่น คือที่นั่งกันหมดทุกคนเนี่ยโด่งดังเปี้ยงป้างกันหมดแล้วยกเว้นที่บอล
พี่พูดไปเลยพี่จะไม่ตอบโต้พี่
ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสของเขา
ฟ้าผ่ามีคนตอบกันกับกั้งเยอะมากนะครับราศีตุลดูนะฮะสองหนุ่มตอบอะไร
ตอบว่าราศีตุลค่ะ
ว้าวว้าวคนหนึ่งเป็นเดอะสตาร์คนล่าสุดส่วนอีกคนหนึ่งคือหนุ่มตาหวานขวัญใจแม่ยกกั้งกับกันก็เลยโดนจับตามองว่าจะดังฟ้าผ่าเฮ้ยจริงดิช่วงหน้ามาเฉลย
800
ตอบว่าราศีตุลค่ะ
โอ้ราศีตุลก็กรี๊ดเหรอ
เดี๋ยว ตอบเนี่ย ตอบเราหรือตอบ
ผมตอบน้องตอบน้อง กั้งตอบพี่ครับ
น้องกั้งก็เพิ่งเป็นเดอะสตาร์คนล่าสุดของเมืองไทยมาครับผมแล้วก็กำลังจะมีซิงเกิลมีผลงานให้ทุกคนได้เห็นกันครั้งแรกด้วย ผมคิดว่าอันนี้แหละ เราจะเอี่ยวดวงไปกับน้องด้วย
รวมดวงเรา
ร่วมด้วย ก็เลยคิดว่าตอบไปนี่แหละเผื่อมันถูก
แกงส้มตอบว่า
ราศี
คือพอมีคำว่าฟ้าผ่าปุ๊บเนี่ยก็ต้องเป็นพี่กันกับน้องกั้งแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องเขาก็ น้องกั้งเนี่ยเขารักทุกคนคนเดียวเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับผม
ผมเป็นยังไงครับ
ผมรักคุณและคุณเท่านั้น ก็เลยคิดว่า มาแน่นอนครับผม
โอเค
ขอตอบเลยนะคะว่าราศีที่จะโดนฟ้าผ่าก็คือราศีเมษค่ะ
เดี๋ยวสิ่งที่คุณเกียรต้องการที่จะเฉลยให้คุณผู้ชมเนี่ยคืออันไหนเหรอฮะ
คืออันนี้ก็คือฉันชื่อฉัน
แล้วไหนเป็นคำตอบเนี่ยมันมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้บอกว่าวันที่ 27 28 29 ว่างหรือเปล่าไปดูคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์
แล้วคำตอบคือ
คำตอบคือรา
ศีเมษบอล
จะโดนฟ้าผ่าค่ะ
เอามาพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดตอบว่าราศีธนูค่ะพี่เหมียวค่ะ
เฮ้ยแตกต่างมาก
เอาสิเอาสิ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาว่าเขาดังเปรี้ยงป้างมาตั้งนานแหละ แต่ในช่วงนี้จากที่ผมดูแล้วผมดูหลังคาดูจากดวงดาวดูจากอะไรทุกอย่างแล้วผมว่าพี่เหมียวเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เขาดังมากกว่าปกติ
กำกับละครอะไรต่างๆ
น่าใช่เป็นผู้จัดด้วยตอนนี้ผู้จัดไฟกองถ่ายไหนนะตอนนี้
เป็นผู้กำกับละครครับเป็นผู้กำกับอามาชานิตอบว่าราศี สิงห์ค่ะพี่นี่ มาแหวกแนวไม่ตอบเหมือนใครตอบเพราะอยากถูกหรือตอบเพราะอยากได้
เอาตรงไหมคะ
เอาตรง
มาที่นี่เนี่ยทุกคนทุกแฟนคลับเขามีสีกันหมด
ค่ะ
วันนี้หนูก็อยากมีสี
สีอะไรคะ
สีมาค่ะ
ทำไมตอบเป็นสิงคะ
ก็ ดูจากที่จริงดูจากผลงานค่ะผลงานใช่ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบแรง
ร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านพี่บอล
พี่บอลตอบว่า ราศีเมษบอลเดอะสตาร์
มีคนทักผมมา
ว่า
เขาบอกว่า เนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเอาเหอะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
หมายถึงว่าดังทำงาน
ครับผมให้ตอบว่าไงจะให้ตอบว่าไง จะให้ตอบว่าไงถึงจะชอบเดี๋ยวบอกนะ
พี่เหมียวตอบว่าราศี สิง ค่ะพี่บี้
เขียนชื่อจริงด้วย
พี่บี้
พี่บี้สุกฤต ทำไมคะ
ทำไมครับ
คำเดียวเลยไม่ต้องมีเหตุผลไม่มีความรู้เรื่องดวงรัก
เอ้ย
ฉันชอบ เก่งแล้วก็ขยันดูตั้งแต่ยังแบบวิ่งวิ่งอยู่เลยคนอย่างเงี้ยแหละจะดังเปรี้ยงปร้างไปเรื่อยๆไม่ต้องมีความรู้เรื่องดวงเลย
อาจารย์ลิงครบแล้ว
ครับผม
ทิศ
ราศีที่ในช่วงนี้จะดังฟ้าผ่าคือราศีมีคนโดนนะครับ
ราศีตุล
ราศี เมษครับ
คุณที่เกิดในราศีเมษที่อยู่ในประเทศนี้ ก็จะมีวิถีชีวิตเหมือนดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์คือดวงของประเทศไทยคุณกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีทั้งเรื่องร้ายและดีครับสิ่งที่มันจะเป็นความดังเนี่ยถ้าเป็นดวงเมืองข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในห่วงช่วงเดือนพฤษภาคม มิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยก็จะโด่งดังเป็นข่าวใหญ่ถ้าเป็นดวงชะตาคนที่เกิดในราศีเมษก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เป็นจังหวะเป็นกระแสเป็นกำลัง ที่เรียกได้ว่าเปรี้ยงปร้างคืออย่าตีความว่าเป็นเรื่องร้ายอย่างเดียว ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย และจงระลึกนึกไว้ ทุกที่สุด แปลว่าใกล้สุขสุขที่สุดระวัง ใกล้ทุกข์เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นไปกับคุณที่เกิดในราศีเมษโดยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเป็นประทุมเกณฑ์ย่อมเกิดสิ่งดีจะเกิดยุคใหม่สิ่งใหม่เรื่องใหม่กับชีวิตดาวเสาร์ราหูที่เล็งชะตา ของดวงเมืองและดวงคุณที่เกิดในราศีเมษนั้น ค่อยๆคลายไป หลังจากผ่านมิถุนายนไปแล้วก็ลดไปเปราะหนึ่งแปลว่าหนักอยู่ 100% ค่อยๆลดทอนลงหลังจากมิถุนายน แล้วพอพฤศจิกายนก็จบหลังจากนั้นก็จะมีแต่เรื่องดีๆและจะเกิดขึ้นแบบเปรี้ยงปร้างไม่เบาบางรุนแรงรวดเร็วชัดเจนด้วยเหตุ ของมุมของดวงดาวที่ได้บอกได้กล่าวไปแล้วนี้เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่มีเกณฑ์จะดังฟ้าผ่าในช่วงนี้ได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
สบายมีความสุขแท้ๆ
สามคนนี้คือ
ราศีเมษ
ครับผม
ครับผม
ดังมากนะครับวันนี้คุณบอลก็เลยจะเลี้ยงมะพร้าวกะทิทุกคนเลยนะครับ ใส่ไอติมนะฮะอร่อยมากสั่งมา300ที่ เดี๋ยวไม่ต้องพูด
อาจารย์ที่ไหนทักอาจารย์ที่ไหนทัก
อาจารย์พลพยัคฆราชครับ ซึ่งเป็นฤาษีบวชท่านบวชเป็นฤาษี
อ๋อเหรอ
ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านทักผมแล้วเมื่อวานนี้เขาก็พูดกับผมอีก เขาบอกว่าเอาเหอะอีกประมาณ2 เดือน อีก2 เดือน เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เตรียมตัวรอรับงานได้เลย จะมีงานเข้ามาเยอะมากมีนู่นมีนี่มีโฆษณาวันเดียวติดต่อมา2โฆษณา
นี่
ครับผมก็เรียกราคาเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรแล้วเขาก็ไม่เอา
แล้วเขา
เฮ้ยเราเรียกให้เขาเอาสักนิด
เรียกให้เขาเอาสิโอ้ย
ไม่เอา
แล้วแต่
แล้วแต่
ผมเรียกไปแล้วแล้วแต่
แล้วเอาที่พอใจมีความสุข
ใช่ครับ
สำหรับพี่บอลมารายการเราก็บ่อย แล้วก็โดนฟันธงก็บ่อยด้วยนะคะมีตั้งหลายเรื่องราว
ส่วนมากเป็นเรื่องไม่ดี
ใช่จากนี้ไปจะเป็นเรื่องราวดีๆแล้วสำหรับพี่บอลและชาวราศีเมษด้วยนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอบถูกไปทั้งหมด3คนนะคะก็คืออาตุยน้องบี้และก็ตัวเจ้าตัวเขา
พี่บอลนะครับผม
อ้าวช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้ามีความลับมาบอกครับ
สักครู่ค่ะ เสียงดัง ได้ใจ อบอุ่น รสวันหลังมาบ่อยๆเอามาเปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้จะถูกแฉ
พี่บอลตอบค่ะตอบว่าราศีพิจิกค่ะ ทำไม
จะ
บอกว่าตอนนี้อากับจียอนเขา คือเขา สนิทกันเป็นเพื่อนสนิท คือทุกอย่างผมว่าความสนิทเนี่ยนะความเป็นเพื่อน อะไรเงี้ยมันจะต้องมีอะไรเข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดปัญหา เหมือนมาแบบว่ามาทดลองความรักอ่ะ
พี่เบียร์ตอบว่าราศี พฤษภค่ะพี่แจ๊ดค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ต้องออกมาความจริงก็ต้องถูกแฉ
เหรอ
ถูกแฉเรื่องอะไรครับ
ผมนี่
แล้วฮะแฟนผมนี่จริงๆแล้วแฟนผมนี่ก็ไม่มีอะไรจะต้องแฉแฟนผมนี่
อะไร
ผมจะพูดว่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย
เลยแล้วตัว
แฟนผมไม่มีอะไรอ่ะ แต่ผมไม่พูดดีกว่าครับ
พี่บ๊อบบี้ตอบว่าราศีพิจิกค่ะ
พี่อา
เป็นพี่อาด้วย
ใช่ได้ยินบอลพูดถึงจียอน เราเจอจียอนคูเลิฟเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกคูเลิฟก็เป็น ใกล้สุด
เรื่องของเรื่องคือไม่ได้สนิทกับใครเล ยสนิทที่ตอบฮั่นเพราะว่าฮั่นไปรายการเขา
อันที่สอง
อันที่สองตอบจียอน เพราะว่าจียอนไปรายการเขา
ใกล้ใครใกล้สุดก็จียอนก็เป็นอา
เป็นอา
ก็เรียกอา
โอเคโอเคบุคคลที่ผมกำลังจะบอกคนนี้คือคนที่บุคคลที่มี พฤติกรรมน่าสงสัยมาก และสักวันหนึ่งความลับมันจะต้องถูกเปิดเผย คราวนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วสำหรับ
ก็เลยตอบว่าราศีสิงห์ค่ะพี่บี้ค่ะพี่บี้ค่ะ
ทำไม
อยู่ มาตั้งหลายปีเป็นซุปเปอร์สตาร์โด่งดัง แฟนเฟิร์นอะไรผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้านะแล้วก็หลังจากไปอเมริกาตั้งนาน ไปซุ่มไปนิวยอร์กไปอะไรอุ้ยเหงานั่งที่คนเรา ไปอยู่นั่นเป็นเดือนๆนะ
นึกว่าไม่มีใครเห็นที่นู่น
พี่อาตอบว่า
ถูกแฉนะครับ
ถูกแฉค่ะตอบว่าราศี สิงห์ค่ะพี่ค่ะ
ครับผม
ทำไม
ทำไมใช่ไหม คือคนนี้ เขามีอะไรเขาจะเก็บตัวเงียบมาก แล้วผมซึ่งจะเป็นพี่ชายที่อยู่กับเขาตลอด ซึ่งจะรู้ตื้นลึกหนาบางทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครแฉ ผมเนี่ยจะแฉ
ดีมาก ดีมาก พี่ฮั่นตอบว่า ราศีสิงห์ค่ะ
สำหรับผมคิดว่าพี่บี้เขาโด่งดังมากๆนะฮะ และตอนนี้ก็ไปโด่งดังไปไกลแล้ว แล้วก็ หลายๆ คนเขาคงอยากจะรู้เรื่องส่วนตัวของพี่บี้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกย่างก้าวอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าก็ถ้ามีอะไรที่พลาดสักหน่อยอาจจะโดนได้ใช่ครับผม
โดนแน่นอนพี่บี้ตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ พี่บี้ไม่ต้องพี่บี้ไม่ต้องนั่งเลยพี่บี้ไม่ต้องพี่บี้ว่ามา
ก็คือวันก่อนผมเห็นคุณอาเดอะสตาร์เนี่ยซ้อม 4 แผ่นดิน The Musical อยู่ผมไปดู
แล้ว
เขาไปยืนใกล้ๆกลองชุด ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะโดนแฉ อย่างที่บอกเรารู้จักกันมานานคิดว่าผมเนี่ยรู้ความลับเขาเยอะ แล้วผมก็คิดไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครแฉเขาผมก็จะแฉเอง
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอามาสองหนุ่มค่ะสองหนุ่มตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
ทำไมครับผม
ครับพี่กัน
เอาจริงๆครับ ไม่รู้จะตอบใครครับผม
แต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะแฉใคร
แต่เมื่อกี้ฟังพี่เกิกมา พี่เกิกมีเหตุผลมาก คือเวลาไปอยู่อเมริกาอเมริกาเนี่ยปาปาซี่เด็ดมากนะ
โอ้เด็ดมาก
แล้วพี่เนี่ยเป็นคนแบบกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เวลามีเรื่องอะไรมาแล้วข้างหูผมมา
อย่าปล่อย
เฮ้ย
แกงส้มตอบว่า
ราศี เยอะนะ พี่บี้เยอะนะ
รู้อะไรมารู้อะไรมา
ไม่รู้อะไรเลยครับผม
ตายแล้ว
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะตั้งใจจะตอบสองคนนี้
แล้ว
เพราะว่าอยากแฉเอง อะไร เปล่า อะไร จะบอกว่าจะแฉว่าสองคนนี้เขานั่งด้วยกันอ่ะอะไรก็ได้อ่ะใต้โต๊ะอย่าจับมือดิ
ก็ตอบว่าราศี พิจิกค่ะน้องอา ราศีพิจิกค่ะ
ทำไม
เพราะว่า
โดย
โดนบ๊อบบี้
แฉว่าแฟนเขาภูมิใจที่อาหน้าเหมือนลิง สวมหมวกกันน็อก
ทำไมก็เหมือนลิงตรงไหนไม่เหมือนลิง
เหมือนอะไร
หนุมาน
หนุมานก็คือลิงค่ะ
แจ็คตอบว่าราศี พิจิกค่ะ เป็นพี่อาด้วยเป็นพี่อาด้วยทำไม
เพราะว่า ผมเห็นคุณอาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเวลามีวงไปเล่นตามงานนู่นงานนี่เนี่ย เขาชอบไปยืนใกล้กองบ่อย
แล้วมันตอบชัดเลย เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว
บีเล่นแล้ว
เล่นตอนไหนนี่ผมเพิ่งคิดผมนั่งคิดผมไม่เล่นอะไรผมรอดอกนี้เลยเนี่ย
ซานี่ค่ะซานี่ตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ เจมา
ทำไมครับ
หนู
อันนี้จะไม่ได้ลบเลยใช่ไหม
หนูไม่มีวันไปไหนจากผู้ชายคนนี้ค่ะ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะถูกแฉคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี
ถูกเยอะด้วยราศีอะไร
ราศี
ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะถูกแฉคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี
ถูกเยอะด้วยราศีอะไร
ราศี พิจิกครับ
บุคคลที่กระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม และข้อกฎหมาย หรือ ทำในเรื่องลับ ให้เป็นเรื่องไม่ลับ และมีอารมณ์ของความเป็นคนโรคจิตเนี่ยไม่รู้จักที่จะรักษาอะไรในสิ่งที่ควรรักษายึดมั่นตามศีลธรรมอันดีงามย่อมมีเกณฑ์ที่จะถูกแฉ หรือถูกพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นและชัดเจนที่สุดใน12ราศี คือชาวราศีพิจิกเหตุผลที่ว่า ชาวราศีพิจิก มีดาวศุกร์โคจรเล็งดวงชะตามีความหมายว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์คือร้อนใจหรือเป็นสภาพของชีวิต ที่อยากได้อยาก มีอยากเป็นที่เป็นไป ชีวิตที่ดำเนินไปนั่นแหละมันจะมีเหตุมีปัจจัยทำให้มีเรื่องที่อื้อฉาวคนอื้อฉาวไม่กี่เรื่องครับ เรื่องความรัก เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวความไม่รับผิดชอบเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกีกามเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมากและยิ่งโดยเฉพาะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนและเดือนมิถุนายนอีกประมาณครึ่งเดือนอันนี้ชัดเจนเลย แต่อย่างไรก็ตามที ในเดือนกรกฎาคมก็ยังประมาทไม่ได้เพราะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของดวงชะตา เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เป็นความลับก็ควรจะเป็นความลับ และอย่าคิดว่า ความลับจะมีในโลกดังนั้นจึงไม่ควรไว้ใจใคร ความลับต้องเป็นความลับถ้าอยู่ที่เราเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ดวงชะตามีเกณฑ์จะถูกแฉได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไร
มีอะไรอยากขอความช่วยเหลือหันกลับมาเดี๋ยวช่วย
ถือว่าเราได้ อ่ะมาเลยมา
นั่นแหละดีแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวไม่จริงๆเขาบอกอย่างนี้อยากรู้เรื่องอะไรของอาให้ถามบี้
เอางี้ บี้พูดแบบไหนพี่พูดแบบ
ได้ยิ่งเฉพาะ เรื่องเมื่อกี้ก็บอกมีเรื่องอื้อฉาว วันก่อนพี่อานั่งซ้อมสี่แผ่นดินอยู่เหมือนกัน
แล้ว
ผมก็แอบดูซ้อมก็เรียกพี่อา พี่อา
ครับผม
ไม่หัน
ทำไม
พี่อา พี่อาก็ไม่หัน
เพราะอะไรเพราะอะไร
นี่น่าจะเป็นเรื่องอื้อฉาวของเขา
สี่แผ่นดินจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มยังเห็นกำลังซ้อมกัน
กำลังซ้อมอยู่ครับ
คนเล่นคนเดิมทั้งหมดไหมมีกันด้วย
น้องกันเล่น
คุณเปรมคุณเปรมครับ
คุณเปรม
ให้ทุกคนไปดูนะคะฝีไม้ลายมือของนักแสดงแต่ละคนอย่างของอาเองเนี่ยก็พัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆเราก็จะเห็นฝีไม้ลายมือและอีกหนึ่งอันก็คือคอนเสิร์ต10 ปี
คอนเสิร์ตใช่ 10 Years of Love The Star in Concert นะครับ
ทั้งหมดนี้ไปกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไปทั้งหมดเลยครับ
27 28 29
ทั้งหมด3รอบเท่านั้นนะ
คอนเสิร์ต10 ปี The Star นะครับใครที่สนใจก็จองบัตรกันได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
ส่วนเรื่องชงชงเช้าๆก็ไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะคะขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เละมากเลยเละเลย
สำหรับข้อนี้ตอบถูกทั้งหมด 5 คนนะคะมีพี่บอลมีพี่บ๊อบบี้พี่บี้อาตุย
พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดตอบถูกด้วยเหรอ
อ้าวโหธรรมดาที่ไหน
จะจับธง3คนครับ
นี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 3G 2001 ค่ะ
ครับ
จับธงทั้งหมด 3 คนนะคะ
สามท่านนะครับ คุณบอลคุณตุ๋ยนะครับ แล้วก็คุณบี้
ให้ผู้หญิงจับก่อนนะครับให้ผู้หญิงจับก่อน
จับไว้อย่าเพิ่งดึงครับ
ให้ผู้หญิงจับก่อน
ไม่เอาให้ทุกคนจับก่อนสิ
แล้วแต่ป้า เอาสักอันเถอะป้าเอ้ย
จับไว้ก่อน
จับไว้พี่ครับผมให้เก็บพี่ครับ
ใช่ครับ
โอเค
ขอแลกกับบอล
1 2
ขอแลกกับบอล
3
ขออีกเค้กได้ไหมครับอยากจับใหม่
ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนนี้ร้อนเงินจริงๆ
ไม่เป็นไร
เอาไปลงทุนผลิตภัณฑ์ใหม่นะขอร้อง
เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์นะคะรับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก 10,000 บาทจาก AIS 3G 2001 ค่ะ เดี๋ยวแจกคอลลาเจนคอลลาโป คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะกับคอนเสิร์ต The Star 10 ปี แล้วก็ 4 แผ่นดิน ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรา 13 ท่าน 12 ราศีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
สนุกสนานมากนะครับช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
หลังจากพบอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเช็คดวงได้ที่นี่ที่เดียวแม่นแม่นศึก 12 ราศีอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูนั้นเป็นหนึ่งใน ทิศทั้ง6ซึ่งเราต้องบูชาองค์พระพุทธเจ้านั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านนึกถึงใครอารานดาบทกับอุทกดาบทครูของท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่เป็นสิ่งที่เกินจากความเชื่อความศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาครูคนแรกของเราคือบิดามารดาครูที่ให้ความรู้ในการอบรมสั่งสอนให้วิชา นั่นคือผู้มีพระคุณประเพณีการไหว้ครูอย่าถือว่าประเพณีเป็นเพียงประเพณีที่ทำกันตามธรรมเนียมแต่น่าจะเอาดวงจิตอันเกิดจากศรัทธาไปไหว้คารวะวันทาและไปพบครูบาอาจารย์คนที่มีการครอบครูนั่นแปลว่าย่อมได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาที่มีครุเทวะคือมีครูเป็นเทพเช่น บุคคลที่เรียนวิชาศิลปกรรมการแสดงไล่รำนาฏศิลป์ บุคคลที่เรียนวิชาโหร เรียนวิชาช่างส่วนนักเรียนมัธยมนั้น ส่วนใหญ่หลักใหญ่ใจความก็ไหว้ครูด้วยข้าวตอกดอกไม้ดอกมะเขือ ดอกเข็มอะไรก็ตามที ขอให้ทำด้วยศรัทธาคนเป็นครูก็ต้องให้พรกับศิษย์ขอให้มีความจำเริญรุ่งเรืองมีความสุขแม้ว่าผมไม่มีโอกาสไปไหว้ครูในโรงเรียนต่างๆเพราะบางทีมีภารกิจแต่ทุกครั้งที่ผมได้ทำบุญสร้างกุศล พนมกรน้อมลำลึก นึกถึงพระคุณครู และน้อมบุญนั้นถวายครูทุกคราไป ในเดือนมิถุนายนนี้ วันที่ 17 มิถุนายนเป็นวันที่ดาวครูคือดาวพฤหัสบดีเป็นคุรุเทวะ ท่านโคจรย้ายราศี จากตำแหน่งอ่อนแอที่สุดไปสู่ตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุด ใครรำลึกถึงครูก็จะเป็นมหามงคล ผมจะได้จัดพิธีบุญใหญ่ ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้จึงขอเรียนเชิญไปไหว้ครูครอบครูทำบุญให้ครูเทวดานพพระเคราะห์ทั้ง9พระองค์ขอให้ความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกๆคนในทุกประการในบุญกตัญญูครับ